ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ Robinhood เปิดตัวการลงทุนคริปโตแบบ DCA หวังช่วยลูกค้าลดความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวน Robinhood ได้ประกาศเมื่อวันพุธถึงฟีเจอร์ใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์คริปโตที่จะให้ผู้ใช้ลงทุนในตลาดโดยอัตโนมัติเป็นประจำแบบ DCA ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่ล่าสุดสำหรับส่วนที่เติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจของบริษัท โดยบริษัทได้กล่าวว่าคุณลักษณะนี้จะช่วยลดผลกระทบทางด้านความผันผวนของคริปโต โดยอนุญาตให้ผู้ใช้ลงทุนในช่วงเวลาต่างๆ แทนที่จะทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไปในทีเดียว ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Dollar Cost Averaging หรือ DCA โดยผลิตภัณฑ์จะพร้อมให้บริการแก่ผู้ใช้จำนวนหนึ่งตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไป การลงทุนแบบทีละน้อยแทนที่จะลงเงินทั้งหมดในคราวเดียว จะช่วยให้ลดผลกระทบจากการผันผวนของราคาที่อาจจะเกิดขึ้นในบางครั้งได้ ทางด้านของ Robinhood กล่าว โดย Robinhood นั้นไม่ใช่แพลตฟอร์มคริปโตเดียว ที่อนุญาตให้ผู้เล่นลงทุนในลักษณะนี้ เนื่องจากคู่แข่งขันเช่น FTX.us และ Coinbase ก็มีคุณสมบัติที่คล้ายกัน อย่างไรก็ตามการเพิ่มการลงทุนลักษณะนี้ของ Robinhood แสดงถึงความต้องการที่จะขยายสายธุรกิจที่เน้นไปที่ cryptocurrency ซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นสำหรับนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ โดยหัวหน้าในส่วนคริปโตของ Robinhood อย่างคริสติน บาวได้กล่าวว่า บริษัทได้วางแผนที่จะนำเสนอคุณลักษณะนี้ให้กับลูกค้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว และหวังว่าจะช่วยลดความเครียดจากตลาดลงได้